ฉีดวัคซีนครับครบหนึ่งขวบครับ หน้าตาเหมือนยังไม่รู้เรื่อง
โอ้ไม่เอาไม่เอาแค่ชั่งน้ำหนักเองลูก
อยู่ครับ
อยู่ ครับ
อ่า ก็ไม่เอาเหมือนกันเห็นไหมคุณหมอดูแลคุณหมอไม่ดุเลย ดุไม่ดุ ฮัลโหลมาฉีดวัคซีนครับครบหนึ่งขวบครับ หน้าตาเหมือนยังไม่รู้เรื่อง
เออเมื่อวานเพิ่งวันเกิดวันนี้ก็มาโดนฉีดวัคซีนเลยครบรอบหนึ่งขวบ
เออ สุขภาพแข็งแรงครับวันนี้ฉีดวัคซีนไม่ร้องแล้วแหละโตขนาดนี้แล้วเดี๋ยวดู
จะ จะเหลือเหรอ
<laughs> เดี๋ยวดู
ฉันว่ายิ่งโตยิ่งร้องดังนะ
เดี๋ยวลองลุ้นกันดูมา อ่ะเดี๋ยวรอคุณหมอวันนี้ไม่รู้โดนกี่เข็มเหมือนกันเนาะแล้วก็ต้องฉีดวัคซีนอะไรบ้างเดี๋ยว ว่ากันอีกทีพร้อมเป็นไง พร้อมเป็นไง
อาการเป็นไงครับ
พร้อมบอกว่า
รู้ตัวยังจำได้ยัง
ไม่มันคุ้นๆครับมาแล้วเจ็บตัวครับที่เนี่ยไม่ชอบเลยครับ
เหมือนเพิ่งมาโดนแอดมิดเองครับ
เออได้ได้เดี๋ยวรอเจอคุณหมอมามีจะถามคุณหมอเรื่องอะไรบ้างนะ
วันนี้เหรอจะถามหลายเรื่องเลยเรื่องล้างจมูกเรื่องเรื่องงดนมมื้อดึกแล้วก็เรื่องงดขวดนม
เออ
ควรเริ่มเมื่อไหร่
ปรบมือปรบมือปรบมือ
ไปจ้ะ
นี่ลืมมานะว่าเวลามาถึงต้องชั่งน้ำหนัก
วัดส่วนสูง
ต้อง วัดส่วนสูงใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพร้อมจะสูงเท่าไหร่แล
และหนัก้เท่าไหร่ด้วยตอนนี้ที่เราชั่งกันที่บ้านก็เราใช้วิธีไม่เป๊ะเท่าไหร่เพราะว่าเขาดิ้นไงก็จะประมาณสิบกว่าๆเนาะตอนเนี้ย
ว เออ
เออเดี๋ยวดูว่าน้ำหนักเป๊ะๆได้เท่าไหร่ซึ่งไม่รู้ว่าชั่งที่นี่ก็จะเป๊ะไหม
เออต้องไปกับว่า
สวัสดีใครครับสวัสดีใครครับ
ไปผ่านมาก็หวัดดีบ๊ายบายโอ้ friendly อัธยาศัยดีสุดๆไม่รู้ตัวว่าวันนี้เขาจะโดนจิ้ม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเหรอ
bye จะ bye เลยเหรอ
บาย ยังไม่ปิดคลิปลูกยังไม่เริ่มเลยเนื้อหาของหนูเลย อ่ะหนึ่งสองสามนี่ครับ ดึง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 
โอ้ ดูจีจีดูจีจีดูจีจี
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
นี่ดูจีจี เห็นไหมเนี่ย
อ่ะงั้นปล่อยนะพลอยนะ
อ่า
เอาละรู้ตัวละ
ไม่ป๊าป๊าดูป๊าป๊าครับป๊าป๊าทำอะไรอยู่
ไปป่ะ
ป๊าป๊าทำอะไรอยู่นะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หันตรงนี้เลย
โอ้ไม่เอาไม่เอาแค่ชั่งน้ำหนักเองลูก
อ่ะการชั่งตัวเองก่อนผมชั่งอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวนะขอโทษนะฮะ
ได้ค่ะ เจ็ดห้า
เจ็ดห้าสามมานี่มาเด็กชาย
มา
ปึ๊บ วิธีการชั่งแบบแก้ปัญหาเจ็ดห้าสามนะครับตามมาด้วย
ลง
อ้าวโจ
ลงก่อนค่ะปรับก่อน โอเคเชิญเลยค่ะ
อยู่บ้านก็ช่างอย่างนี้แล้วช่าง
เจ็ดห้าสามแล้วตามมาด้วย
แปดห้าจุดหกค่ะ
แปดห้าหก
แปดห้าหกแปลว่าหนัก สิบจุดสอง
โอเค
โอ้คิดเลขเร็วมาก
ใช่จบบัญชีจุฬาซึ่งได้แค่นี้ได้แค่นี้
งั้นขอวัดประหลอด
บัญชีตกนะบอกเลยแคลคูลัส
เดี๋ยวส่วนสูงคุณหมอวัดในห้องก็แล้วกันเนาะ
ได้ครับ โอ้ยเห็น
เฮ้ยไม่ชอบ
เห็นแล้ว
ไม่ชอบแม้กระทั่งวัดไข้
รักแล้วหน่อยค่ะชัยโยชัยโย
โอ้ ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม
เอาค่ะ ยังไม่ได้ฉีดยาเลยลูก
ไม่ได้ทำอะไร
โนโนไม่ทำอะไรเลย เสร็จแล้ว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 บ๊ายบายแล้ว
ครับผม
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
โอเค
สามสิบหกจุดหนึ่ง
สามหกจุดหนึ่ง
ไปไปไปหาหมอไปหาหมอ
ไป ไปไป
เชิญห้องสี่สิบเอ็ดเลยค่ะ
แค่แค่เริ่มต้นก็ร้องแล้วอ่ะอะบืออะบือสวัสดีค่ะ
คุณคุณไหมคุณคุณไหม
คนนี้นะ ทำอะไรเราเจ็บหลายรอบนะ
เอ้ยคุณหมอใจดี
ไม่เข้าไปใกล้นะครับไม่เข้าไปใกล้
ไม่ใกล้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 อ่ะป๊าป๊าอยู่นี่
ไม่เข้าไป
ให้นั่งดูหมอยังไง
อ่า
ป๊าป๊าให้นั่งดู อยู่กับนี้ใช่ไหม
แม่นั่งคุยกันก่อนนั่งคุยกัน
โอเคโอเคโอเค
กลับไปบ้านเป็นไงบ้างคุณแม่
ค่ะดีค่ะ
ทุกอย่างดี
สบาย
ไม่มีอาเจียนไม่มีท้องเสีย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
ปกติ
โอเคหนึ่งขวบแล้วเรื่อง
ครับ
เอ่อสุขภาพพัฒนาการ มีอะไรถามหมอไหมครับเดี๋ยวหมอมีอะไรคุยนิดนึงให้คุณพ่อคุณแม่ถามก่อนสงสัยอะไรไหมเอ่ย
คือจริงๆ อยากปรึกษาคุณหมอเรื่องการงดนมมื้อดึก เพราะว่าที่คุณหมอเคยบอกตั้งแต่ตอนวัคซีนหกเดือนว่าให้งดใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ก็เขาก็เคยงดมาได้แล้ว แล้วเสร็จ ยิ่งมีช่วงที่เข้าโรงพยาบาลนะคะที่บอกว่าให้เขากินถี่ แล้วกลายเป็นว่าเขากลับมากินบ่อย เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ก็ก็เลิกใหม่คุณแม่
ต้องเริ่มใหม่
ก็เลิกใหม่
แล้วเรื่องเลิกขวดนมด้วย มันต้องตามมาหลังจากที่เราเลิก
เลิกขวดนมเนี่ย
ใช่ไห
ถ้าหมอฟันเนี่ยให้เลิกแล้วเพราะกลัวเด็กฟันผุ
อืม
หมอเด็กบอกว่าประสบการณ์ในตอนที่เลิกขวดนมเนี่ย เด็กจะไม่กินนมเลยครับ
อ๋อ
โหแล้วก็กลัวขาดแคลเซียมนะมันยาก งั้นหมอฟันจะบอกว่า
หมอฟันก็
หมอเด็กหมอเด็กบอกว่าสักสองขวบแล้วกัน
โอเค
อ๋อ
คือโอกาสที่ยังฟันผุคงไม่เยอะนั่นหรอกครับงั้นแต่เราจะบอกว่าตั้งกลางวันกินนมใส่แก้วได้ไหมกินนมใส่กล่องใช้หลอดดูดอะไรว่าไปเนาะ
เฉพาะกลางคืนที่ให้
ถ้ากลางคืนเขาไม่ยอมจริงๆจะนอนเนี่ยขอดูดนอนหลับอะไรเงี้ยแต่ดึกๆเราจะไม่ยอมแล้วนะครับ ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กลางคืนเราจะดูดขวดน้ำอะไรว่าไป
อ๋อแต่ดูดขวดน้ำยังดูดได้อยู่ ไม่ได้มีผลต่อฟันเฟินอะไร
ขวดน้ำที่ผลอยู่แล้วคุณแม่เพราะว่ามันมันไม่ได้ดูดแบบ ไม่เหมือนขวดนมอะขวดนมมันกินนานอ่ะขวดน้ำจุ๊บๆๆเขาก็ไม่เอาแล้ว
ตอนนี้คือฝึกให้เดินในคอกจำเป็นไหมว่าเราควรให้เขาฝึกเดินพื้นข้างนอก
คือพื้นที่มันไม่เรียบพื้นที่มันนิ่มๆเนี่ยมันทรงตัวได้ไม่ดีคุณแม่
อืม
พื้นต้อง firm นิดนึงอย่างพื้นอย่างเงี้ยไม่เจ็บ
ค่ะ
อย่างเงี้ยโต๊ะอย่างเงี้ยมันเสียงดังเนี่ยล้มไปไม่เจ็บหรอกครับคุณแม่แต่ถ้าปูนพื้นห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ
กระเบื้อง
เราระวังนิดนึงอย่าให้มันมีเหลี่ยมมีมุมคุณแม่ดูโต๊ะผนังเด็กมันไม่มีเหลี่ยมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
โค้งๆหมดนะครับวันนี้จะมีหัดหัดเยอรมันคางทูมแล้วก็
หัดเยอรมันคางทูม
หัดหัดเยอรมันคางทูมแล้วก็สมองอักเสบ
ครับ
ค่ะ
วันนี้อาจจะมีไข้นะครับ
โอ้
แต่ไม่มีวันนี้นะครับอีกสิบวันอาจจะตัวร้อน
อีกสิบวัน
ถ้าสิบวันลูกคุณพ่อมีไข้ มีผื่นขึ้นไม่ต้องตกใจไม่ได้ป่วย
ครับ
แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าพาไปฉีดที่สุวิสัย
อ๋อเดือนหน้ามาอีกหนึ่งเข็ม
เดือนหน้าอีกสองครับ
อ๋อเดือนหน้าอีกสอง
คือช่วงนี้เราปิดเทอมไปตั้งสามหกเดือนแล้วครับ
เราไม่ได้
นี่เราจะเปิดเทอมแล้ว
สองเข็มลูกวันนี้สองเข็ม
ติดกันนิดนึงนะลูกนะไล่ไปให้หมดก่อน
หัดเยอรมันคางทูกับไข้สมองอักเสบครับวันนี้ครับ เดือนหน้าอีจุกอีใสครับหมอใจดีคุณหมอขอจับหน่อยนะ พร้อมจับเองได้เนาะ โอเค
พร้อมนะอันนี้นะตรวจเองนะหมอตรวจนะ
เอามาเล่นกันเมื่อวาน
พร้อมตรวจเองนะโดนอะไรกัดมาเนี่ย
อยู่ครับ อ่าพร้อมลองดูสิคุณหมอไม่ทำอะไรเลย
เจ็บไหมครับเจ็บไหมครับ
ที่เราเอามาเมื่อวานนี้ลูก
หมอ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 
จุ่ม
ตรวจเองเลย
ตรวจเอง
เลยตรวจเองเลย
เหมือนที่เราเอามาเล่นเมื่อวานเนี่ยลูกใช่เอามาเล่นเอามาเล่น
นี่ไงพร้อมเป็นหมอไงก็เป็นหมอพร้อม หมอพร้อมสู้ครับ
แข็งแรงมาก
มาก
ฟันก็เยอะแล้วเนาะใช่ไหมมีไฟด้วยอ่ะเช็คหูลูกไม่ได้เจ็บอะไรดูเฉยๆมีแต่ไฟ
เห็นไหมมีไฟด้วยนะ
เจ็บไหม
ป๊าป๊าอยู่
รอยเข็ม
ป๊าป๊าอยู่ดูได้
เข็ม
ป๊าอยู่
ก็ไม่เอาเหมือนกัน
ไม่แบบเครื่องส่อง
เขาเรียกฉลาดมาก
โอ้ปัดผมปัดผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอว่าล้อหัวหน่อยล้อหัวหน่อย
น้ำหนักก็อยู่ที่ average ครับ
ครับ
ดูส่วนสูงครับ
ปี๊ดเลยอันนี้ถือว่าสูงกว่า
คุณพ่อก็เนี่ยอันนี้กราฟเด็กเกณฑ์อยู่ตรงนี้ครับ
เกณฑ์อยู่
จริงๆนี่คือมาตรฐาน
ใช่ครับ
อันนี้คือ
คุณพ่ออยู่ตรงนี้
คือเด็กเด็กปลายแถวอะใช่ไหม ถูกไหม
เด็กหลังห้อง
เหมือนป้าเลยลูก
นะนะเนี่ยดูหัวดิหัวก็โตครับ
โอ้นี่คือ
ชนะเลิศชนะเลิศเลยสมองสมองใหญ่กว่าใครก็เลย
ว้าว
เห็นไหมคุณหมอดูแลคุณหมอไม่ดุเลย ดูไม่ดุ สองเข็มนะครับวันนี้สองเข็มจ้าเดือนเดือนหน้าก็อีกสองเข็มใช่ไหมครับหมอ
ใช่ครับ
เดือนหน้าอีกสองเข็มนะจ๊ะ เรียบร้อยเรียบร้อย
เสร็จแล้ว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 บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเข็มแล้วบ๊ายบายเข็มแล้ว
ขนมปังขนมปัง
บ๊ายบายแล้ว
ม
โอ้ อร่อยไหมอร่อยไหม ใช้ได้ใช้ได้
เรานี่มันสุดยอดเลย
นะ
เรานี่มันเห็นแกกินเหมือนพ่อเลย
สุดยอดไม่ได้
เย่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 
พ่อที่แท็กเก่งมาก
ขอบคุณคุณหมอยังขอบคุณคุณหมอยัง
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายหมอ เจอผู้ใหญ่บ๊ายบายสวัสดีครับ
เก่งมาก
บ๊ายบาย
บาย
ทำได้หลายอย่างนะเนี่ยคนเนี้ย
บายบาย
ครับ
เจอผู้ใหญ่
สวัสดีครับเก่งมาก
เสร็จแล้ววันนี้โดนไปสองเข็มนะฮะอย่างที่สรุปไปเดี๋ยวเดือนหน้ามาอีกสองเข็ม ซึ่งเป็นอิสุกอิสัยกับอะไรอีกเข็มนึงอ่ะไม่รู้แหละแต่ว่าเราปิดเทอมไปเยอะแล้วหมอบอกก็เลยกลับมาเปิดเทอมอีกรอบแต่เก่งมากเลยหมอบอกเก่งมากเลย หมอชมหมามีเก่งด้วยเนาะ
รู้เคล็ดลับแล้วต่อไปก็คือพกขนมปัง
เออ
ไม่ร้องเลยหยุดเงียบกริบพอได้ของกินเงียบกริบ
โอเคเดี๋ยวอัปเดตกันใหม่นะครับก็เรื่องของวัคซีนเรื่องของการดูแลลูกก็ถามอีแม่แล้วกันอีแม่น่าจะรู้เยอะเผื่อวันหลังให้อีแม่ไลฟ์พ่อจะได้ไม่ต้องทำงานบ้างพ่อเหนื่อย
เอ้าอะไรวะ
ไม่ได้โทษทีไปแค่นี้แค่นี้
ไปเองค่ะ
พร้อมเอง
พร้อมเอง
ชอบขนมบายบายก่อนบายบายก่อนบายบาย บายบาย